มีไปถึงอุบลแล้วล่ะนะครับ ยาเสพติดนะครับ นครพนม สถานีเรือรัตนวาปีเขตหนองคายนะครับ สามารถบูรณาการจับ
เดือน กิโลละล้านเม็ด
350,000ชายแดน เข้ากลิ่นมีกลิ่นนะเนี่ยโลนึงเป๊ะเลยนะ
ข้างใน เป๊ะครับ
โอ้โหนี่ข้างในเสียเลยนะเซเว่น
ครับ
เซเว่นข้างนอกข้างในเลย
ข้างนอกข้างในครับแจ้งจากสายลับนะครับ ว่าจะมีการรับส่งยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ จากนั้นจึงได้จัดชุดกำลังนะครับ เข้าทำการซุ่มนะครับ ในเวลากลางคืน ชุดแรกที่เราเข้าไป
ขายแกะ พี่ทางไหน
เหมือนกันปะ
เขียนว่าเซเว่น
ไอ้ สารส้ม
เราก็จะ ไม่ให้ผ่านไปโดยที่ กระบวนการจะใช้ประโยชน์
เชื้อก็กลับมาเป็นยาบ้าใน1 ล้านเม็ด นะครับ เพราะนั้น215ก็215 ล้านเม็ด